สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้เลยครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดงาน International Tara Award และทอดพระเนตรการแสดงตาราคอนเสิร์ต เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังเสถียรธรรมสถาน เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงาน International Tara Award และทอดพระเนตรการแสดงตาราคอนเสิร์ต จากเหล่าศิลปินจากหลายเชื้อชาติศาสนาที่ได้รับตาราอวอร์ดประจำปีนี้ ได้นำศิลปะและความงดงามผ่านเสียงดนตรี ซึ่งเปรียบเสมือนโอสถขนานวิเศษ ที่ใช้เยียวยาหัวใจผู้คนได้อย่างมากมาย นำมาแบ่งปันให้กับประชาชนชาวไทย ซึ่งเสถียรธรรมสถานจัดขึ้นเพื่อพัฒนาคนให้มีหัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์เช่นเดียวกับการทำงานของพระอารยตารามหาโพธิสัตว์ ที่เปรียบได้ดังแสงสว่างที่ช่วยส่องนำทาง ให้ผู้คนก้าวพ้นจากความทุกข์ได้มากมาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับตาราอวอร์ด เป็นรางวัลสำหรับคนปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ คือหัวใจของผู้ให้ ซึ่งเป็นการให้อย่างไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ไม่แบ่งแยก ไม่เลือกชั้นวรรณะ เพศหรือเชื้อชาติศาสนา ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน พร้อมทำทุกวิถีทางให้ผู้คนรอดพ้นจากความทุกข์ โดยจัดขึ้นทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม มีผู้ประกอบคุณงามความดีจาก ยี่สิบสอง ประเทศเข้ารับรางวัล เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่กระทำความดีจากทั่วทุกมุมโลก